เคครับได้ครับพูดถึงเกมวันนี้นะครับพี่
ก็ ผิดหวังกับผลงานแข่งขันนะเพราะว่าเราตั้งใจมาเอา3แต้มอยู่แล้ว แล้วก็การที่ ขาดตัวผู้เล่นหลักๆ ซึ่งจะเห็นว่าเราไม่ได้จัดมามูดลง ไม่ได้จัดทอมลงไมเคิลลง ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่ เรื่องของอาการป่วยด้วยนะครับเด็กเรามีอาการป่วยก่อนแข่งประมาณ 2-3 วันนี้ มีการป่วยทั้ง 2-3 คนเลย ก็ทำให้เขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ทำให้เราต้องขาดตัวหลักพวกนี้ไป แล้วก็พยายามที่จะ จัดผู้เล่นตัวหลักลงไปเล่นแล้วล่ะ พยายามที่เอา3แต้มก็จะเห็นว่าเกมเรา control ได้ทุกอย่างนะ ก็ได้ประตูนำมาก่อน ซึ่งเราคิดว่าเกมวันนี้น่าจะเป็นของเราอะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าเด็กเสียสมาธิในลูกตีเสมอ มันเป็นที่มาทำให้พอเขาได้ลูกตีเสมอปุ๊บเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ในเกมที่เขา ต้องการผลการแข่งขันที่ดีอะไรเงี้ย ก็โอเคก็ ต้องยอมรับเพราะว่าเด็กเราอาจจะขาดสมาธิในช่วงท้ายที่พยายามที่จะ เปิดเกมรุกเพื่อเอา3แต้มให้ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าโดนจังหวะโต้กลับซึ่งเขาก็รอจังหวะนี้อยู่แล้วตลอดทั้งเกมอะไรเงี้ย ซึ่งก็ทำให้เรา เกิดการผิดพลาดและเสียประตูอะไรเงี้ย ก็โอเคครับ ก็ ต้องยินดีกับประจวบแล้วกันนะ แต่ว่าเราเองก็ ผิดหวังในผลงานการแข่งขันที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยที่ไม่สามารถเอา3แต้มได้ ขอบคุณครับ